สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิญญดาปิ่นเจริญค่ะ
และดิฉันชื่อนางสาวนงนภัสแสงจันทร์ค่ะ
พวกเราสองคนมาจากสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
ซึ่งเราสองคนนะคะเป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ชั้นปีที่ 4 จากโรงเรียนอนุบาลเทพารักษ์ค่ะ
ในวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็จะมาสาธิตเกี่ยวกับเพลงและกิจกรรมที่ใช้ในการจัดการชั้นเรียนในระดับชั้นอนุบาลค่ะ เพลงถ้าเธอได้ยิน ถ้าเธอได้ยินเอามือแตะหัว ถ้าเธอได้ยินช่วยกระพริบตา กระพริบตานะคะ ถ้าเธอได้ยินช่วยยกมือขวา และ High five ถ้าเธอได้ยินช่วยนั่งตัวตรง เพลงชวนกันมาฟังนิทาน เด็กเด็กจ้าชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ ฟังแล้วนั่งตัวตรงขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจ แล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย เพลงกาลครั้งหนึ่งนานมา กำกำกำ แบแบแบ ตอกตอกตอก ตอกตอกตอก กาลครั้งหนึ่งนานมาการเวลาที่เนิ่นนาน บอกเล่าเป็นนิทานขับขานให้ฟังก่อนนอน เรื่องราชสีห์กับนายพราน เรื่องทหารแม่มดมังกร เก็บดวงดาวมาใส่ใต้หมอน คืนนี้จะนอนฝันดี
เพลงจับมือสิพวกเรา จับมือสิพวกเรา จับมือต่อกันเป็นวงกลม จับมือสิพวกเรา จับมือต่อกันเป็นวงกลม ลันลันลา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 ลันลาลา ลันลันลันลาลาลันลันลา ลันลาลันลาลาลันลันลา ลันลาลันลันลา เพลงเราช่วยกัน เราช่วยกันเราช่วยกันฉันและเธอช่วยกันเก็บสีเร็วเก็บเก็บเก็บเรามาเก็บให้ดี เร็วเร็วสีมาช่วยกันเก็บ เพลงเราเดินตามกันไป เราเดินตามกันไป เราไม่เดินแซงกัน เร็วไวอย่าช้าก้าวเท้ามาให้ทัน ขึ้นลงบันไดจับเราไว้ให้มั่น วินัยเป็นสิ่งสำคัญ ฝึกทุกวันจะเก่งเอ่ย เพลง What shall we do? What shall we do when we all go out? All go out, all go out. What shall we do when we all go out? When we all go out to play? เพลงรถไฟมาแล้วจ้า ชึกฉักชึกฉักปูนปูนต่อแถวกันเป็นรถไฟ ชึกฉักชึกฉักปูนปูนเดินเป็นรูปซาลาเปา ชึกฉักชึกฉักปูนปูนต่อแถวกันเป็นรถไฟ ชึกฉักชึกฉักปูนปูนเดินเป็นรูปปลาดาวชึกฉักชึกฉักปูนปูนต่อแถวกันเป็นรถไฟ ชึกฉักชึกฉักปูนปูนเดินสังสรรค์กันเอง
เพลงลูกแมว10ตัว ลูกแมว10ตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ เด็กๆขอให้แบ่งไป1ตัว ลูกแมว10ตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมว9ตัว ลูกแมว9ตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ เด็กๆขอให้แบ่งไป1ตัว ลูกแมว9ตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมว8ตัว ลูกแมว8ตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ เด็กๆขอให้แบ่งไป1ตัว ลูกแมว8ตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมว7ตัว ลูกแมว7ตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ เด็กๆขอให้แบ่งไป1ตัว ลูกแมว7ตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมว6ตัว ลูกแมว6ตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ เด็กๆขอให้แบ่งไป1ตัว ลูกแมว6ตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมว5ตัว
เพลง 1 2 มือตีกลอง 1 2 มือตีกลองตะล็อกต๊อกแต๊ก 3 4 ดูให้ดี 5 6 ส่องกระจก 7 8 ยิงปืนแฝดดังปั้งปั้งปั้ง 9 10 กินกล้วยดิบปวดท้องร้องโอย เพลง Five Little Monkeys Five little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, No more monkey jumping on the bed. Four little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, No more monkey jumping on the bed. Three little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, No more monkeys jumping on the bed. Two little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, No more monkeys jumping on the bed. One little monkey jumping on the bed. One fell off and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, No more monkey jumping on the bed.
เพลงลิงห้าตัว ลิงห้าตัวกระโดดเล่นอยู่บนเตียง ตัวหนึ่งตกลงมาหัวกระแทกพื้น คุณแม่โทรหาคุณหมอและคุณหมอบอกว่า ห้ามเจ้าลิงกระโดดบนเตียงอีกต่อไป ลิงสี่ตัวกระโดดเล่นอยู่บนเตียง ตัวหนึ่งตกลงมาหัวกระแทกพื้น คุณแม่โทรหาคุณหมอและคุณหมอบอกว่า ห้ามเจ้าลิงกระโดดบนเตียงอีกต่อไป ลิงสามตัวกระโดดเล่นอยู่บนเตียง ตัวหนึ่งตกลงมาหัวกระแทกพื้น คุณแม่โทรหาคุณหมอและคุณหมอบอกว่า ห้ามเจ้าลิงกระโดดบนเตียงอีกต่อไป ลิงสองตัวกระโดดเล่นอยู่บนเตียง ตัวหนึ่งตกลงมาหัวกระแทกพื้น คุณแม่โทรหาคุณหมอและคุณหมอบอกว่า ห้ามเจ้าลิงกระโดดบนเตียงอีกต่อไป ลิงหนึ่งตัวกระโดดเล่นอยู่บนเตียง ตัวหนึ่งตกลงมาหัวกระแทกพื้น คุณแม่โทรหาคุณหมอและคุณหมอบอกว่า ห้ามเจ้าลิงกระโดดบนเตียงอีกต่อไป เพลงมือของฉันนั้นแสนวิเศษ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูหนึ่งนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น
คุณหนอน
มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสองนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น
คุณกระต่าย
มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชู3นิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็น
แมวเหมียว
มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชู4นิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น
ผีเสื้อ
มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชู5นิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น
ดอกบัว เพลง Hello my friends Hello my friends hello Hello my friends hello Hello my friends hello my friends hello my friends hello ลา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 สวัสดีทุกคนสวัสดี สวัสดีทุกคนสวัสดี สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนสวัสดีลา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 เพลง Hello Hello Can you clap your hands Hello Hello Can you clap your hands Hello Hello Can you clap your hands Can you stand up high You touch your toe. Can you turn around? Can you say hello? Hello, hello. Can you stamp your feet? Hello, hello. Can you stamp your feet? Can you stand up high? Can you touch your toe? Can you turn around? Can you say hello? Hello, hello. Can you clap your hands? Hello, hello. Can you stamp your feet?